สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ Lynlin Paplern นะคะ จะพาไปเที่ยวคาเฟ่ในศรีราชา ซึ่งคาเฟ่ที่เราจะไปนี้นะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆกับทางรถไฟนะคะหรือเรียกว่าชุมทางรถไฟศรีราชานั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ The Grace Cafe นะคะ อ้าวเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปแล้วค่ะ โอ้ คนก็เยอะนะคะ แต่เราก็ safe safe กันด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือ Grace Cafe นะคะ ก็จะอยู่นะคะแถว G Condo นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือเมนูนะคะ The Grace Menu นะคะ วันนี้นะคะสำหรับ Lynlin Paplern นะคะ ก็จะสั่งเมนู เมนูอะไรให้ทายค่ะ ก็จะเป็นเมนูนี้นั่นเอง นี่นะคะ บรรยากาศของร้านนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้ออกนะคะ อ้าว ออกได้ไหม ออกได้นะคะ ก็จะเจอนะคะในส่วนของน้ำพุนะคะ ก็จะมีนะคะ ในส่วนของห้องนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ชานชาลานะคะ ชิคๆนะคะ ไว้สำหรับมุมถ่ายรูป ก็ตอนนี้ลินลินนะคะ ก็ลองมานั่งลานชาลานะคะ อ่ะ ชานชาลาที่เท่าไหร่ อาจจะเป็นตัวเลขของงวดนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็ลินลินสายอะไรคะ สายลอตเตอรี่ค่ะ มังกรฟ้า เรามาดูนะคะว่าเป็นเลขอะไร หนึ่งสี่นั่นเองนะคะ อาจจะเป็นเลขดังของงวดนี้ก็เป็นได้ นานไสยศาสตร์ก็มีนะคะ ที่นี่นะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ก็มีคนมานะคะ ก็ ถ่ายลงถ่ายรูปนะคะ มีส่วนของน้ำพุนะคะ อันนี้นะคะก็คือชาเขียวที่เราสั่งไปค่ะ ถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันค่ะ ราคานะคะของกาแฟนะคะ อยู่ที่ พรีเมียมมัทฉะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาชิมน้ำนะคะ ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดู โอ้โฮ มัตจะจริงๆค่ะ มันรสชาติแบบ มัตจะหรือว่าเขา ละลายไม่ไม่หมดก็ไม่รู้นะคะ แต่รู้สึกว่าอ่าเป็นรสชาติมัตจะจริงๆนะคะ ก็ สำหรับสถานที่นะคะ ก็โอเคนะคะ แล้วก็ในเรื่องของน้ำก็โอเคเนาะ แต่อาจจะราคาแพงไปหน่อยนะคะ แต่ก็ลองมาดูค่ะ ถ้าคนชอบชาเขียวนะคะ ก็โอเคนะคะ ในส่วนของกาแฟนะคะก็ อร่อยนะ ค่ะ ก็คนผู้ที่ติดตามมาด้วยนะคะ ก็ได้สั่งกาแฟนะคะ เป็นคาปูชิโน่นะคะ เย็นก็อร่อยเช่นกันค่ะ อันนี้ก็ดอกไม้นะคะ คู่กับผู้หญิงสวยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปนะคะในส่วนของ ด้านนอกนะคะ นี้นะคะก็จะมีหลายมุมนะคะในส่วนของรถไฟนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว Lynlin จะพาไปดูในส่วนอื่นๆกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าห้องนะคะ สัมมนานะคะ ห้องถ่ายรูปนะคะ สามารถประจองนะคะในการทำอ่า meeting room นะคะได้เนาะตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมนะคะ มุมมหาชนเนาะคล้ายๆชานชาลาเลยเนาะอยู่ในแบบหนัง Harry Potter นะคะ อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ episode ไหนก็ไม่รู้นะคะ จะคล้ายๆนะคะ ที่นี่ก็จะทำลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นแบบอ่านี่นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะของคาเฟ่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็น The อ่า Glass House นะคะ The Glass นะคะอยู่ที่ Station นะคะอยู่ที่ The G Condo นั่นเองนะคะ เข้าไปในส่วนของคาเฟ่ต่อนะคะ ก่อนนะที่เราจะเข้าไปในคาเฟ่นะคะ ก็จะเห็นนะคะทางรถไฟเนาะอย่างเมื่อกี้ที่หลินหนิงบอกเนาะว่าตรงนี้อยู่ใกล้ๆชุมทางรถไฟก็จะเห็นตรงนั้นนะคะจะเป็นทางรถไฟเนาะ นี่ก็จะอยู่ทางเลียบทางทางรถไฟระหว่างเก้ากิโลกับหนองยายบู่นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปนะคะในส่วนของ อ่ากินขนมนะคะชาต่างๆกันแล้วนะคะยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับคาเฟ่ที่อยู่ในนี้เนาะวันนี้อาจจะอ่าหลินหลินอาจจะแต่งตัวไม่แบบไม่น่ารักเท่าไหร่นะคะอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นนะคะในส่วนของ การถ่ายรูปนะคะสวยๆคูลๆของหลินนะคะยังไงก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราขอลาไปนะคะในส่วนของคาเฟ่ The Glass House นั่นเองนะคะ Station นะคะอยู่แถว The G Condo นะคะ นั่นเองงั้นก็บ๊ายบายขอจบคลิปนี้นะคะกับ Lynlin Paplern ค่ะที่คาเฟ่นะคะบ๊ายบาย